กี่คันวะเนาะ
อืม เฮ้ยอย่าไปชนกับเขานะเว้ย เฮ้ยชนคันนี้ด้วยนี่หว่า
เออ
โอ้ข้างหน้าอีกสองคัน
โอ้หมดเลย เบรกแตกเชื่อไหม
เออ เปิดคลิปมาก็เลิกงามยามดีเลย
ไอ้เหี้ย เปิดมาก็ชนก็ให้แล้ว
เออ
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว จัดเลยโชว์
นี่ก็กำลังไปคลองห้าครับ งานขับหน้าแดก
โชว์ศักยภาพหน่อย เอ้ยปิดแอร์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คันนี้เครื่องเคยี่แล้วเนี่ยโห
เคยี่สิบสี่
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
ใช่ใช่ นี่กำลังไปคลองห้ากัน ใช้เวลาเดินทางจากอยุธยามาคลองห้าประมาณสองชั่วโมง
เฮ้ยก็เร็วนะ
<laughs> ก็เร็วอยู่เพราะว่าไปส่งของส่งอะไรอีกแล้วก็เนี่ยครับไปรับตากล้อง ที่ปากเกร็ด
อ๋อ
รับตากล้องก็ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว
สบาย
เฮ้ย
ไปเจอสนามเลย
ไปเจอสนามเลยนะ
เป็นไงบ้างครับ
อยู่สนามแล้วครับ
ลงไหมลงไหม
คิดอยู่ว่าจะลง bracket สามร้อยเอ้ย bracket สิบเก้าดีไหม
ถ้ามี bracket สิบสองนี่ลงละ
ไป <laughs> สองเจ็ดห้าไปเลย
เฮ้ย
ไปพี่โต๊ดไปลง bracket กัน
เอาดิ
ไป
เฮ้ยเขามีโรตารี่มาวิ่งขับหน้าด้วยเหรอ
ลงดีป่าวะ หรือหรือจะเก็บสามร้อยไปขึ้นเลสดิ
อ่าค่าน้ำมัน
เออไม่ลงไม่ลงเนี่ย
ไปวิ่ง จะวิ่ง loop race หรือว่าวิ่งที่นี่
ไปวิ่ง race ดีกว่า <laughs> วิ่ง race ได้ยาวกว่า สามร้อยวิ่งได้รอบเดียวนะ
ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวไปนู่นนะ
ไปเลสรอบหนึ่งอ่ะพอดีค่าน้ำมันว่างสามร้อยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ไปไปเลสต่อพี่
โอ้โหวันนี้คิวแน่นจัดนี่
ไม่เดี๋ยวมันมีงานเซนิก้าไงพี่พี่บอก ที่ตลาดมะลิเนี่ย ว่าจะไปงานเซนิก้าแล้วก็
แล้วแล้วนั่งได้ไหมแล้วออกได้ไหมเนี่ย
เป็นไง อันนี้ไปวนไหนเนี่ยไหม
มันมันปรับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้พี่
ออกไม่ได้
จบเลย
นะครับวันนี้ไบร์ทจะมารีวิว เป็นเครื่อง ยี่สิบ วาล์วนะครับท่อนล่าง เจ็ด เอ ลูก แปดสิบสาม มิล
ได้ลมว่ะ
โอ้ยไอ้แม่งโดดว่ะ
คนลั่นอ่ะ
เฮีย หน้าเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่อ่ะ ไอ้เหี้ยยูรีเทนทั้งคันเลยปะเนี่ย
เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่ทำให้โปละทำยี่สิบวาล์วด้วย
ไอ้เหี้ยเสีย ไอ้เหี้ยเสียงคนเหลาอ่ะ
ได้ ไอ้สัตว์คนได้ลม ไอ้ยี่ได้จริง
ออกข้างนอกสักรอบหนึ่งไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาขอแล้ว เกรงใจ
อ๋อ
ขอรอบนึงนะพี่ขอรอบนึง
นึกว่าเจ้าของจะมีห้ามปามบอกให้ไปวนต่ออีกรอบหนึ่ง
ได้โคตรได้ แต่แต่แต่คันเร่งเขาเบามากนะ
หรอ
เออ
จริงๆน่าจะ
รถรถแทงนอกวะ
ฮะ เอ้ยมันเอาอ่ะ
เราไปหาที่ปล่อยลมกันเถอะไม่มีที่ปล่อยลมเลย
ไงพอได้ไหมไหม
โคตรได้เลย
<laughs>
โอ้ยนี่มันลื่นอยู่
เออแต่ยางลื่นมากเลยพี่
มันลื่นนี่มันเป็นฝุ่นทั้งนั้น
ใช่ เดี๋ยวเบิกลูกแปดสามให้
กลับมาขายชุดโบก่อน
เอ้ยเอาจริงวะเนี่ย
เฮ้ย ขับดีว่ะ
เป็นไงแรงบันดาลใจ
ได้เลย
เออแล้วเบาะนั่งเป็นไงดีป่ะ
ดีดีดีอันนี้คือเป็นเบาะไซส์ใหญ่ไงตัวใหญ่ก็นั่งได้
อ๋อ อ๋อ แต่ชอบเบาะคนนั่งว่ะสวยเนี่ย อันนี้กี่เกียร์นะ
ห้า
อ๋อของเขาเป็นห้าเดิมยี่สิบวาล์วใช่ไหม
ห้ายี่สิบกว่า
เออก็เฟี้ยวอยู่นะ แต่เครื่องมันลากไหวอยู่แล้วไงมันไม่จำเป็นต้องหกก็ได้มั้ง torque มันเยอะอะ
เหมือนรถรถมันมีแรงอะเวลาเราออก เกียร์หนึ่งเกียร์สองคือมันไปเลย
ใช่ แต่แต่ถ้าเกิดยี่สิบวาล์วเดิมจริงๆอะหกอาจจะ work กว่าไง ใช่ไหม แต่อันนี้ของเขาแม่งเป็นท่อนล่าง เจ็ด เอ ลูกแปดสามอะแม่งก็ห้าอาจจะ work เอาไม่ได้แปดสามเหรอ
ลูกแปดเอ็ด ลูกโทดะลูกแปดเอ็ด
เอ้าเหรอ
จริงเนี่ยซีซีก็พันแปดเหมือนเดิม
อ๋อ โหลูกโทด่าจริงๆราคาก็โดดใช่ไหมถ้าไปเทียบกับพวก บี พี อะ แล้ววิ่งมันจะต่างกันปะวะ
เหมือนได้กำลังอัดเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าซีซีเท่าเดิม แต่ ติดตีนมากอะคือปกติ ขับยี่สิบวาล์วหลายๆคันอะคันเร่งแม่งแข็ง แต่คันนี้คันเร่งเบามากเลยเหมือนลิ้นเดี่ยว
อ๋อ
เอฟ อี หรือว่ารถทั่วไปเลย
เอ
เออ
เฮ้ยแต่
จริงๆพี่ต้นลองเหยียบคันเร่งดู คือแบบเบาแบบเลี้ยงได้เลยแบบเฮ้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 ได้เลย
เหรอ
เออถ้าเป็นอย่างรถไบค์อ่ะแม่งถ้าเหยียบต้องแบบกดเลยร้อยเลยถึงจะยกเหยียบยกเหยียบ
แล้วแล้วต่างแล้วต่างกับรถผมไหมคันเร่งอ่ะ
ต่างเบากว่าเยอะ
เหรอแปลกว่ะมันก็สี่ลิ้นเหมือนกันนี่
จริง เออแต่เนี้ยเบามาก
มันก็แค่จากมันก็แค่จากตีนไปลิ้นไม่ใช่เหรอ
เบาแบบเบาเลย ใช่ก็มันเป็นการเร่งสายปกติ
ก็ใช่ไง
แต่คือเราสังเกตตอนตอนออกตรงเนี้ย
ก็เลยสงสัยว่ามันไม่น่าต่าง
เวลาพื้นลื่นๆหรือว่าจังหวะล้อมันฟรีอ่ะเราเลี้ยงได้เลยแบบแฮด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 คือขับง่ายขับง่าย คือแบบแม่งจะจับ traction ออกตัวได้อย่างตีเราได้เลยคือรู้ว่าล้อฟรีปุ๊บแม่งคอได้เลยแล้วรถรถมันมี
เออ
torque อ่ะแม่งขับง่าย
เฮ้ย นี้นี่ใช่ เจ็ด เอ ยี่สิบวาล์วไหมเนี่ย
อนาคตนะครับ
เฮ้ย
รอบต่อไปจะไม่เห็น ห้า เอ โบละ
เฮ้ย
จะเห็นเป็น เจ็ดเอ ยี่สิบวาล์ว
อ๋อแล้วเกียร์เป็นเกียร์อะไรดี
ออโต้
จบแล้ว
อาจจะอาจจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อ ห้า speed นะ
ห้า speed ห้า speed เอฟ อี ด้วย
โอ้ ฝาลายไป
คือ เอออาจจะฝาลายอาจจะฝาลาย
ฝาลายอาจจะ work กว่า
ใช่ใช่อาจจะฝาลายไป
หรือหกเต้นดี
ไม่ไหว
เฮ้ย
ชิดไปสับไม่ทัน
แรงเลยนะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
แค่นี้พอแค่นี้ แต่เสี้ยนจริงนะ
เทอร์โบไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วขายจริง
จริงนะเนี่ย
จริงจริง
โอ้โห ผมกำลังจะตามไปเทอร์โบเลยเนี่ยคุณไม้คุณไม้จะหนีกันอีกแล้ว
แล้วเล่นแล้วเล่นยังอยู่ยังอยู่
เดินจะรอบรถแล้วเนี่ย
รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูอะไรดีล่ะ
เฮ้ย
โคตรใจอ่ะ แม่งดึงดีด้วยดึงแอลด้วย
Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo.
อ่า รบกวนแนะนำตัวด้วยครับเนี่ย
ครับ สวัสดีครับผมปราโมทครับ จากอู่ชาญบางบอนครับ
สวัสดีครับผมชาญบางบอนครับ
ครับรบกวนอธิบายรายละเอียดงานครั้งนี้หน่อยครับนี่
อ๋องานครั้งนี้ที่จัดขึ้นเหมือนให้พวกเพื่อนๆพี่น้องที่ขับรถรุ่นพันห้าหรือในวงการ drag มาแข่งขันกันครับ แล้วก็ เหมือนเราจะจัดปีหนึ่งก็ประมาณสองครั้งครับสองครั้งแต่ปีนี้คือติดเรื่องจากติดโควิดก็เลยมาจัดเดือนนี้ครับ รุ่นวิ่งตอนนี้มีทั้งหมดประมาณสิบรุ่นครับ มีแบ็กเก็ตเก้า ยี่สิบ แล้วก็มีพันห้าออโต้พันห้า เอ็ม พี นะครับ แล้วก็มี พันสองมัดรวม มีเลดี้ มีโปร เอ็น เอ โปรเทอร์โบ มี open เอ็น เอ open เทอร์โบครับผม ส่วนส่วนการจัดครั้งนี้ก็ ก็หลักๆ คือก็เหมือนให้พี่น้องมาร่วมแจมกันมากกว่า เป็นงานเหมือนว่ามางานมาสนุกมากกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ หวังอะไรกันอยู่แล้ว แนะนำนะครับน้องๆที่แข่งอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็มาแข่งสนามดีกว่า เงินรางวัลก็มีถ้วยก็มีนะครับ ก็ถ้ายังไงคราวหน้ามีงานแข่งอะไร เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ เพราะว่างานนี้เหมือนว่าก็เตรียมงานกันไม่นานครับ ก็ ถือว่ารถตอบรับค่อนข้างดีครับ
เออ อ่ะ
ก็ตอนนี้ครับ ก็มีทำพวกพันห้าครับพันห้า
ได้
รุ่น street แล้วก็พันห้า
เทอร์โบ
พันห้าเทอร์โบ
พันห้า street
ใช่ครับเพราะตอนนี้กำลังทำรถยาริสอยู่คันหนึ่งครับเป็น
อ๋อ
เป็นรุ่นพันห้า open นะ
ใช่ครับ
รถรถ frame ครับกำลังทำอยู่น่าจะวิ่งขึ้นช่วงปีหน้าครับงานสปาจะถึงนี้
เป็นรถเฟรมพันห้าขับหน้า เอ็น เอ อย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กำลังตอนขับหน้าตอนนี้คือตอนนี้ที่ทำอยู่คือพันห้าเทอร์โบ
พันห้าเทอร์โบครับ
พันห้าเทอร์โบกำลังทำ frame อยู่ เดี๋ยวก็ก็เหมือนพัฒนากันเรื่อยๆไปครับ
ซึ่ง body เป็นอะไร
ยาริส
อ๋อโฉมยาริส
เป็น body โฉมยาริสแต่ทำเป็น
อ๋อ
frame เลย
อ๋อก็เหมือนกับ
เป็นเมืองเมืองนอกเลย
อ๋อก็เหมือนกับเอา chromoly มาทำ frame แล้วก็ครอบเป็นไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ไฟเบอร์ครับครอบเลย ก็ตอนนี้คือตอนนี้ที่ทำมาสูงสุดไว้ของเครื่องเทอร์โบพันห้าก็เก้าร้อยยี่สิบห้าตัว
อ๋อ โอ้โห
body มันไม่พอวิ่งก็เลยต้องขึ้น frame
อ๋อมันลงพื้นไม่ได้เลย
ใช่ครับมันลงพื้นไม่ได้มันมันมัน
ใช่ครับ
แรงไม้กระเจเลยพี่
เราเราต้องเอาน้ำหนักน้ำหนักเข้าสู้ทีเดียวเพราะเครื่องเราบล็อก
น้ำหนักเข้าสู้อย่างเดียวเพราะเครื่องเราเราได้อยู่แล้ว
เครื่องเราบล็อกเล็ก
ตอนนี้มันเก้าร้อยยี่สิบห้ามันหมดทุกอย่างแล้วเทอร์โบเทอร์โบชีดหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นเป็นก๊อปเครื่องอะไรวะพี่
จะ เป็นแค่
เครื่องพันห้าครับ
เครื่องมันห้า
เพราะเรื่องนี้ซีซีมันไปไปเยอะไหมมี่
มันซีซีมันก็ไม่ได้ขยายอะไรเราก็ทำมันไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันอ๋อไปไปใช้พวกไส้ทนบูทแล้วก็บูทเยอะใช่ไหม
ใช่ครับคือทำเพื่อให้มันทนทำเพื่อให้มัน
ใช่ครับ ครับผมประมาณนี้
เดี๋ยวเราเสร็จไงเดี๋ยวก็ ไปถ่ายได้
ได้
ส่วนรถวันนี้ก็ที่อู่ก็มาก็ไม่น่าจะได้จะวิ่งจะวิ่งเล่นๆเฉยๆจะไม่ได้แบบมาแข่งขันอะไรก็จะอยู่ข้างหน้า
วิ่งสนุกสนุก
อ๋อที่อยู่สามคันหน้านะ
ใช่ครับ จะทำวิ่งเราทำแบบเหมือนพัฒนาวงการให้ไปวิ่งแบบงานใหญ่ๆแข่งกันได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วก็สามารถติดตามพี่ทางไหนได้บ้างครับ
อ่าเพจชานบางบอนได้เลยครับอ่าเพจชานบางบอนนะครับชานเลสซิ่งบางบอนชานบางบอนได้เลยครับอ่า search ใน Google พิมพ์คำว่าชานบางบอนหรือชานเลสซิ่งบางบอนเจอเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับ
พี่ขอบคุณครับพี่ครับ
แพงไหมพี่ลูกลูกนี้
ถ้า step นี้เหรอ ก็ประมาณสักเกือบสองแสน
ไม่เฉพาะเทอร์โบอะพี่
เฉพาะเทอร์โบเหรอ ไม่แพงเทอร์โบหมื่นหนึ่งได้มั้ย เออ
หมื่นหนึ่งยังกินเลยพี่
ใช่ครับ ถ้าสมัยใหม่ก็
ปัจจุบันนี้น่าจะหลัก พันได้
ก็ได้ปัจจุบันนี้เหรอพี่เทอร์โบอันนี้ก็น่าจะ work ก็ไม่ถึงหมื่นอ่ะ เออ แต่มันอยู่กันที่ไล่รถ มันต้องไล่ให้มันจบ ช่วงลงช่วงล่าง ต้องให้มันมาให้ได้ม้าไม่ต้องเยอะมากก็ได้แต่มันให้มัน
ครับ
อ๋อ
ให้มันไปให้ได้อ่ะ
อย่างนี้คันนี้ก็มีแค่มี traction bar กับพวก strut ปรับเกลียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยก็ถือว่าเวลาดีมากเลยนี่
สิบสองสี่ ช่วงล่างนี่ไงพี่วี มงคลโช้คอัพ
อืม
อ๋อ
เกียร์เต็ดเกียร์อะไรไหมครับ
เกียร์เต้น
เกียร์เต้น
อย่างนี้มันมันเป็นโช้คของอะไรมีเป็น strut
โช้คเดิมครับ
โช้คเดิมแล้วก็ปรับเอ้ยทำขัดน้ำมันใหม่ไล่ใหม่อย่างเงี้ยครับ
โอ
เปลี่ยนสปริงใหม่เป็น
้
สิบ เค ก็ก็เทียบเทียบกับกับของซิ่งอ่ะ
ถ้าอย่างอย่างนี้แกนมันก็ต้องใหญ่ดิพี่ถึงรับ สิบ เค ได้
อ่า
เอาอยู่เลย แล้วก็ไปเซตค่าความหนืดใหม่
ประมาณนั้นครับ
เออประมาณนั้นแหละ
แต่ไม่ใช่อาจจะเป็นสปริงโหลดเป็นอะไรอย่างงี้
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องแปลงฐานเป็นสปริง rod แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าว่าไปทำ
อ๋อ
ก็คือยกรถไปเลยให้พี่วี
อ๋อ
บอกเขาเลยว่าอยากเอาแบบสายเลี้ยวหรือแดก เขาจัดให้ได้ไปเลย
โอ้แจ๋วเลยพี่
แต่ที่ทำมาก็ โอเคลงตัวลงตัวดี
อืม
แต่ระเบิดไปรอบหนึ่งนะ
โอ้โห
เครื่องระเบิดไปรอบนึงแล้ว
เออ
นี่เครื่องตัวใหม่
สเต็ปนี้สนุกเลยพี่สี่ร้อยตัวนี่กำลังสนุกเลย
มาไว
แต่ขับถนนก็ไอ้เหี้ยอันตรายแล้วอะ
ใช
คือไม่
่
เบรกเดิมไหวไหมพี่
ค่อยไม่ค่อยเอาแล้ว เบรกอะไหวแต่คือรถมันลอยๆแล้วอะมันมันก็
มันมันเฟดมาอะไรไหม น่ากลัวไหม
เอาไม่ค่อยอยู่อะถ้าถนนนะ
อ๋อ
คือถ้าได้เบรกซิ่งมันดีไหมมันก็ดีนะแต่คือตอนนี้เราต้องการน้ำหนักที่เบา
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องใส่เบรกเดิม ใจจริงข้างหลังอยากใส่ถ้าเปลี่ยนเป็นดิสเนี่ยเพราะว่าดัมมันหนักกว่าดิสหลัง
อ๋อ
เลยต้องเปลี่ยน
อ๋อแต่ดิสมันก็อาจจะช่วย balance อีกนิดนึงพี่
ได้อีกนิดนึงครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบโล
โอ้ ยิงต้องถ่วงไหมเนี่ยพี่
ไม่ต้องถ่วงครับ
มันเอาเก้าร้อยห้าสิบ
ในรุ่นมันเก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ตันห้าสิบเนี่ยจะเป็นเครื่องพันหกพันแปด
อ๋อ
ถ้าตันหนึ่งตันหนึ่งร้อยนี่จะเป็นสองพัน
อันนี้อันนี้ลงรุ่นอะไรครับพี่
อ๋อ
พันห้าเทอร์โบครับมันต้องไปแบกกับพวกพันหกพันแปดเทอร์โบสองพันเทอร์โบด้วยแต่ว่าเขาเอาน้ำหนัก
อ๋อ
อ๋อ
มาไล่กัน
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ไส้มันได้ขยายซีซีไหมพี่
ไม่ได้ขยายครับ
โอ
ยังเป็นสิบ้ห้ายังเป็นพันห้าอยู่
โหแต่มาเยอะมากเลยนะเนี่ย ผมนึกว่าจะเป็นแบบ ดีสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้แล้วสิ
บูทมาแปดแล้วมามัน
โอ้โห
จะขึ้น
การจีนด้วย
โอ้โห
อืมพอตาม
ลูกลูกวิทาร่าไม่ใช่
ห้า เอโบได้ไหม
แดก
ของอเมริกาด้วย
ไม่ไหว
โอ้โห
ว่าของผมทำเป็นเครื่องเดิมเนี่ยนะครับพี่เซตโบแต่ว่าใช้ลูกใหญ่ไปมันล้อรอบ ใช่พี่
เป็นเอ ห้า เอ พี่ก็เทียบเทียบน่าจะประมาณ ดี สิบห้าครับแต่ยี่ห้อโตต้า
แต่ยังไม่ได้วิ่งเลย
ยังยังยังไล่รถไม่ได้พี่
ว่าส่วนประกอบมันอยู่ที่ไล่รถแหละครับ
ใช่พี่
ว่านี้มันไล่มาลงตัวแล้วอะ
ใช่ของไบค์โครงหลังเท่าไหร่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเลยมั้ง
ไล่
ใช่พี่โอ้โหลูก
มันล้อรอบไปหน่อยนี่
ถ้าเทียบก็ประมาณประมาณศูนย์เจ็ดได้พี่ใหญ่กว่าศูนย์หกนิดนึง
ต้องดูด้วยเทอร์โบหรือเปล่า
ก็ดูว่าเทอร์โบเราใช้ลูกเท่าไหร่
เอ่อถ้ารอบมันมันมัน่ช้าอาจจะดูที่ต้อง
ใช ไบค์รถมาศูนย์ห้าจะเวลาดีขึ้นเยอะ
แคมเดียวพันห้าเทอร์โบ สิบสองสิงนี่แรงแล้ว
แรงเลยพี่
โอ้พันห้านะพี่
พันห้าด้วย
เข็มเดียวนะสุดยอด
ก็คือแรงไหมมันแรงแต่ถ้ามาวิ่งสนามอย่างเงี้ย ลงพื้นได้ไหม
อืม
ก็จะฟรีทิ้งอยู่อย่างนั้นนะถ้าเราหมดฟรีเราเราก็ไปก่อนเขา แต่ถ้าปลายปลายเราโดนเขาแล้วปลายเขามันลึกเลย
อันนี้กล่องอะไรพี่
อะไรนะ
กล่องอะไรครับ
เอ่อ เอฟ ซี ครับ Power เอฟ ซี
โอ เอฟซี
อ๋อ
ระบบน้ำมันก็ไม่มีถังเดิมเลยนะ
เออไหนเดี๋ยวขอดูโลน้ำมันหน่อย
ใช่
ก็เป็นถังเอติกนอกถังอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับใช่อ่ะดูเลย
เอ๊ะ ไม่เฟี้ยวอ่ะ แต่ชอบภายในอย่างนี้ดีกว่ามันดูแบบไม่ได้แว้นมันไม่แว้นอ่ะมันยังดูโอเคอ่ะ
ใช่ ของพี่โต๊ะใกล้แล้วล่ะ
กูแว้นกว่าเขาแล้วตอนเนี้ย
เออแต่โบจีนบูทได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ไม่มันเหมือนมันไม่ได้อย่างแผงประตูอย่างเงี้ยผมว่าเอาไว้เดิมๆมันก็ดูดีนะไม่ได้หนักมากไง โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่
พี่อมครับพี่อมครับ
ครับ
ครับ
ยางยางแบนไปเลยเมื่อกี้
ล็อกตัวคนขับไว้ก่อน
มีลม ว่าวิ่งหนืดไปเลยรถ
พี่คมงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่เดี๋ยวไปงานเซก้าอีก
อ๋อได้ครับ
ไปงานซิลิก้า
อ๋อกลับเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่
ขับเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับแล้ว
งานชุกเลยวันนี้ทั้งวันอีเวนต์ทั้งวันเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่ใต้ไปเที่ยวอยุธยาหน่อยพี่
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวไว้เจอกันพี่ครับผม เฮ้ยนี่อันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณไบร์ท
อยู่ที่ตลาดมะลิครับ เป็นอยู่ในงานซิลิก้าเดย์
อ่า
ซึ่งเรามาถึงกันก็ห้าโมงครึ่งแล้ว
เฮ้ยนี่ไง มาแล้วคันหนึ่ง
อ่า
อ๋อไหนคุณโน้ตเอวิวันบอกว่ากลับกันแล้ว
กลับไปแล้วครับ
หลอกเราได้
เพิ่งจะห้าโมงครึ่งเองนะ
อือหือ
ทำไมเขารีบ รีบมากันจัง ไปไปดูในงานกันดีกว่า
เอ้ย
เอ้ย
ยังไม่ตัด
โจ